116 อานนท์ข้อที่เรากล่าวเช่นนี้ว่า เพราะนามรูปเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เธอพึงทราบเหตุผลที่นามรูปเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีดังต่อไปนี้ ก็ถ้าวิญญาณจะไม่ได้อาศัยนามรูปชาติชรามรณะ และความเกิดแห่ง ทุกขสมุทัย จะปรากฏได้หรือ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ปรากฏไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อานนท์ เพราะเหตุนั้น เหตุต้นเหตุ เหตุเกิดและปัจจัยแห่งวิญญาณก็คือนามรูปนั่นเอง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล วิญญาณและนามรูปจึงเกิดแก่ตายจุติหรืออุบัติด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงมีคำที่เป็นเพียงชื่อ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงมีคำที่ใช้ตามความหมายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงมีคำบัญญัติด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงมีแต่สื่อความเข้าใจ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ วัตตะจะเป็นไป ความเป็นอย่างนี้ย่อมปรากฏโดยการบัญญัติ คือนามรูปย่อมเป็นไปพร้อมกับวิญญาณ เพราะต่างก็เป็นปัจจัยของกันและกัน บัญญัติอัตตา 117 อานนท์ บุคคลเมื่อบัญญัติอัตตาย่อมบัญญัติด้วยความเห็นกี่อย่าง บุคคลหนึ่ง เมื่อจะบัญญัติอัตตา ที่มีขนาดจำกัดมีรูปย่อมบัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดจำกัด มีรูป 2. เมื่อจะบัญญัติอัตตาที่มีขนาดไม่จำกัด มีรูปย่อมบัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดไม่จำกัด มีรูป 3. เมื่อจะบัญญัติอัตตาที่มีขนาดจำกัด ไม่มีรูป ย่อมบัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดจำกัด ไม่มีรูป 4. เมื่อจะบัญญัติอัตตาที่มีขนาดไม่จำกัด ไม่มีรูป ย่อมบัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดไม่จำกัด ไม่มีรูป 118 ในความเห็นสี่อย่างนั้น บุคคลเมื่อจะบัญญัติอัตตามีขนาดจำกัดมีรูป ย่อมบัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือบัญญัติว่าเป็นสภาพที่มีอยู่ตลอดกาล หรือมีความเห็นว่า เราจะทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยง ที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นสภาพเที่ยง อานนท์ การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่ มีขนาดจำกัด มีรูปย่อมเกิดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ บุคคลเมื่อบัญญัติอัตตามีขนาดไม่จำกัด มีรูป ย่อมบัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือบัญญัติว่าเป็นสภาพมีอยู่ตลอดกาล หรือมีความเห็นว่า เราจะทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยง ที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นสภาพเที่ยง อานนท์ การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่ มีขนาดไม่จำกัด มีรูป ย่อมติดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ บุคคลเมื่อจะบัญญัติอัตตามีขนาดจำกัด ไม่มีรูป ย่อมบัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือบัญญัติว่าเป็นสภาพมีอยู่ตลอดกาล หรือมีความเห็นว่า เราจะทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยง ที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นภาพเที่ยง อานนท์ การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่มีขนาดจำกัด ไม่มีรูป ย่อมติดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ บุคคลเมื่อบัญญัติอัตตามีขนาดไม่จำกัด ไม่มีรูป ย่อมบัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือบัญญัติว่ามีสภาพที่มีอยู่ตลอดกาล หรือมีความเห็นว่า เราจะทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยงที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นสภาพเที่ยง อานนท์ การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่มีขนาดไม่จำกัดไม่มีรูป ย่อมติดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ อานนท์บุคคลเมื่อบัญญัติอัตตาย่อมบัญญัติด้วยความเห็นสี่อย่างนี้แหละ ไม่บัญญัติอัตตา 119 อานนท์บุคคลเมื่อไม่บัญญัติอัตตา ย่อมไม่บัญญัติด้วยความเห็นกี่อย่าง บุคคล 1. เมื่อไม่บัญญัติอัตตาที่มีขนาดจำกัด มีรูปย่อมไม่บัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดจำกัด มีรูป 2. เมื่อไม่บัญญัติอัตตามีขนาดไม่จำกัดมีรูปย่อมไม่บัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดไม่จำกัด มีรูป 3. เมื่อไม่บัญญัติอัตตาที่มีขนาดจำกัด ไม่มีรูป ย่อมไม่บัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดจำกัดไม่มีรูป 4. เมื่อไม่บัญญัติอัตตาที่มีขนาดไม่จำกัด ไม่มีรูป ย่อมไม่บัญญัติว่าอัตตาของเรามีขนาดไม่จำกัด ไม่มีรูป 120 ในความเห็นสี่อย่างนั้น บุคคลไม่บัญญัติอัตตา มีขนาดจำกัดมีรูป ย่อมไม่บัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือไม่บัญญัติว่าเป็นสภาพมีอยู่ตลอดกาล หรือไม่มีความเห็นว่า เราจะทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยง ที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นสภาพเที่ยง การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่มีขนาดจำกัด มีรูปย่อมไม่ติดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ บุคคลเมื่อไม่บัญญัติอัตตาที่มีขนาดไม่จำกัด มีรูป ย่อมไม่บัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือไม่บัญญัติว่าเป็นสภาพที่มีอยู่ตลอดกาล หรือไม่มีความเห็นว่า เราจักทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยง ที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นสภาพเที่ยง การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่มีขนาดไม่จำกัด มีรูป ย่อมไม่ติดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ บุคคลเมื่อไม่บัญญัติอัตตาที่มีขนาดจำกัด ไม่มีรูป ย่อมไม่บัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือไม่บัญญัติว่าเป็นสภาพที่มีอยู่ตลอดกาล หรือไม่มีความเห็นว่า เราจักทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยง ที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นสภาพเที่ยง การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่มีขนาดจำกัดไม่มีรูป ย่อมไม่ติดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ บุคคลเมื่อไม่บัญญัติอัตตาที่มีขนาดไม่จำกัด ไม่มีรูป ย่อมไม่บัญญัติว่ามีอยู่เฉพาะในชาตินี้ หรือไม่บัญญัติว่าเป็นสภาพที่มีอยู่ตลอดกาล หรือไม่มีความเห็นว่า เราจะทำอัตตาที่มีสภาพไม่เที่ยง ที่มีอยู่ให้สำเร็จเป็นสภาพเที่ยง การลงความเห็นว่าอัตตาที่มีอยู่มีขนาดไม่จำกัด ไม่มีรูป ย่อมไม่ติดตามมาด้วยอาการอย่างนี้ ฉะนั้นจึงควรกล่าวไว้ อานนท์บุคคลเมื่อไม่บัญญัติอัตตา ย่อมไม่บัญญัติด้วยความเห็นสี่อย่างนี้แล ความเห็นว่าเป็นอัตตา 121 อานนท์บุคคลเมื่อเห็นว่ามีอัตตา ย่อมเห็นด้วยความเห็นกี่อย่าง บุคคลเมื่อเห็นเวทนาว่าเป็นอัตตา ย่อมเห็นว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา หรือเห็นว่าเวทนาไม่ใช่อัตตาของเรา อัตตาของเราไม่เสวยอารมณ์ หรือเห็นว่าเวทนาไม่ใช่อัตตาของเรา อัตตาของเราจะไม่เสวยอารมณ์ก็มิใช่ อัตตาของเรายังเสวยอารมณ์อยู่ เพราะอัตตาของเรามีเวทนาเป็นคุณสมบัติ 122 อานนท์ในความเห็นสามอย่างนั้น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา เขาจะถูกซักถามว่า ผู้มีอายุ เวทนาสามอย่างคือสุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา บรรดาเวทนาสามอย่างนี้ เธอเห็นเวทนาอย่างไหนว่าเป็นอัตตา ในคราวที่อัตตาเสวยสุขเวทนา ก็ย่อมไม่เสวยทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา คงเสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้น ในคราวที่อัตตาเสวยสุขเวทนา ก็ย่อมไม่เสวยสุขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา คงเสวยแต่ทุกขเวทนาเท่านั้น ในคราวที่อัตตาเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็ย่อมไม่เสวยสุขเวทนา และอทุกขเวทนา คงเสวยแต่อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น 123 อานนท์ แม้สุขเวทนาก็ไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่งแต่อาศัยปัจจัยเกิดมีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา แม้ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิด มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา แม้อทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิด มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อบุคคลเสวยสุขเวทนา ย่อมมีความเห็นว่า นี้เป็นอัตตาของเรา เมื่อสุขเวทนานั้นดับ จึงมีความเห็นว่าอัตตาของเราดับไปแล้ว เมื่อบุคคลเสวยสุขเวทนา ย่อมมีความเห็นว่า นี้เป็นอัตตาของเรา เมื่อทุกขเวทนานั้นดับ จึงมีความเห็นว่า อัตตาของเราดับไปแล้ว เมื่อบุคคลเสวยอทุกขมสุขเวทนา ย่อมมีความเห็นว่า นี้เป็นอัตตาของเรา เมื่ออทุกขมสุขเวทนานั้นดับ จึงมีความเห็นว่า อัตตาของเราดับไปแล้ว ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่าเวทนาเป็นอัตตาของเรา เมื่อเห็นเวทนาเป็นอัตตา ย่อมเห็นอัตตาไม่เที่ยง สุขบ้างทุกข์บ้าง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา และมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ในปัจจุบันเพราะเหตุนั้นแล อานนท์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงยังไม่ควรที่จะเห็นว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา